เช็คละครหมัดเด็ดช่วงไพรม์ไทม์ลงจอต้อนรับครึ่งปีหลัง ละครครึ่งปีหลังแต่ละสถานีจัดเต็มแบบจุกๆ หวังฟาดใจคนดูโกยเรตติ้งให้กับสถานี และวันนี้มาดูกันว่าละครช่วงไพรม์ไทม์ที่เคาะลงจอจะมีเรื่องอะไรกันบ้าง เริ่มจากดินแดนวิกสามเค้นละครสามเรื่องสามรสสู่สายตาแฟนจอแก้ว เริ่มจากรักนิรันดร์จันทรา คว้าพระเอกตลอดกาลอย่างเคนธีรเดชมาประกบคู่กับนางเอกสาวไอซ์ปรีชยาต่อกันที่ละครให้รักพิพากษา ประชันรักต่างวัยครั้งแรกของนางเอกนัมเบอร์วัน เบลล่ารานี รับหน้าที่เจ๊ดันให้กับพระเอกหน้าใสอนาคตไกล กองทัพพีค และยังมีพิงกี้สาวิกาหวนคืนจอร่วมงานวิกสามปิดท้ายผลงานของผู้จัดคนเก่ง อ้อมพิยดา เรื่องแค้นรักสลับชะตา คว้าอเล็กธีรเดช สลับร่างกระทิงขุนณรงค์ รวมโดยสองสาวน้ำตาลพิจักขณาและบัวนลินทิพย์มาต่อกันที่วิกหมอชิตกันบ้าง ลงจอแน่นอนแล้ว เกาะรักกลหัวใจ ละครดราม่าคอมเมดี้ นำแสดงโดยเนยประภาดา รับบทเป็นเจ๊ดัน ให้กับพระเอกหน้าซ้ายบลิววรพล ที่ขึ้นแทนพระเอกละครหลังข่าวเรื่องแรก ช่องวัน สามสิบเอ็ด เข็นละครรีเมคในตำนาน จิตสังหาร เมื่ออุบัติเหตุทำให้เขามีพลังวิเศษ อ่านความคิดคนได้ แบงค์ทิติ ปล่อยพลังรักพีคภัทรศยา รวมด้วยโอบนิธิฝากฝั่งช่องแปด เวราอาฆาต ผลงานของผู้จัดคนเก่ง เอ๊ะอิสริยา คว้านักแสดงอิสระร่วมงานเพียบ นำทัพโดย โอมอัชชา เคลลี่ธนภัทร มิวลักนารา เรียกว่ากดรีโมทไปช่องไหน น่าดู เชื่อแหละว่าแต่ละสถานีเสิร์ฟความสนุกครบรสต้อนรับครึ่งปีหลังได้ดีทีเดียว ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิง อย่าลืมกด subscribe YouTube daradaily Official กันไว้นะคะ